สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่ก็ โรงแรม The P Hometel นะครับ ที่นครพนมนะฮะ นี่ครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับ หอนาฬิกา เวียดนามพ้นทะเลนะครับที่จะอยู่ตรงนู้นนะครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คหลักของเมืองเก่านครพนมนะครับจังหวัดนครพนม ก็ที่นี่มีห้องพักนะฮะ แล้วก็จอดรถบริเวณนี้เป็นโรงแรมน่าจะเป็นการ เอาตึกแถวเก่ามาประยุกต์นะครับจะเป็นกึ่งบูติกนะฮะ นี่จะเป็นที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวก็มาชมกันครับว่าหน้าตาที่พักเป็นอย่างไรกัน ตรงนี้ก็เป็นล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้โรงแรม มี กอบเกื้อนี่น่าจะเป็นชื่อเก่า ของสถานที่นะ แล้วก็มีเก้าอี้เก่าๆฮะ นี่เป็น เคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ มีร้านกาแฟ โอ้ร้านกาแฟน่านั่งมากครับ The P Cafe ครับนี่ก็เข้ามาในห้องนะครับ ก็ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็มี อ่างล้างหน้าไม่ใช่ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ แล้วก็มีโถ นะครับอ่างล้างหน้านะครับ นี่ก็มีตู้เสื้อผ้า มีราวตาก ก็นี่เป็นเตียงคู่นะครับ นี่ราคารู้สึกจะ500กว่าบาทนะครับในช่วงอาจจะเป็นช่วงหน้าโล มีโต๊ะทำงาน นี่ครับ ฟ้ากำลังสวยนะครับด้านนู้นไปเป็นหอนาฬิกานะครับนี่ครับเห็นโผล่มานี่คือหอนาฬิกา อนุสรณ์สถานคนเวียดนามพ้นทะเลนะครับ นี่เป็นด้านล่างครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถของโรงแรม